สวัสดีครับ วันนี้พามาตัดไผ่ตงกิมซุงหรือตงลืมแล้ง ออเดอร์เข้าช่วงหน้าฝน ต้นละ 30 บาท ขนาด 3 นิ้ว 4 นิ้วต้นละ 40 บาท หมดกอนี้ 300 บาท 10 ต้น แก่แล้วจนสุก ไผ่อายุ 5 ปีขึ้นไป ได้เวลาเก็บเกี่ยว ไม้ไผ่เนื้อแข็งกว่าไม้ยูคา อายุการใช้งานยาวนาน ไผ่ตงกิมซุงหรือตงลืมแล้ง เข้าหน้าฝน ต้นใบเขาเขียวขจี แต่ก็ยังตัดได้ ออเดอร์ไผ่ตงมาเรื่อยๆ ไปทำคอกวัว คอกควาย แปลงนาข้าวมะลิ 105 ข้างกอไผ่ ขอบคุณครับที่รับชม